คลิปนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 5 แล้วสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับอัญชันนะคะ 5 ข้อดีที่ควรรู้ก่อนปลูกอัญชัน สำหรับในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าด้วยสถานการณ์ของโรคระบาดก็ดีหรือว่าเศรษฐกิจการเมืองก็ดีนะคะทำให้มีผู้ตกงานเป็นจำนวนมาก ตอนนี้นาด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ก็ เป็นนาของข้างบ้านซึ่งเกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับพี่น้องนะคะเพื่อนพ้องที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้ว หรือมีอาชีพเป็นชาวนานะคะ แล้วก็ปลูกข้าวเป็นอาชีพหลักนะคะ แต่ว่าการทำนาก็จะเป็นรายได้ที่หลายเดือนนะคะกว่าจะได้ทีเพราะฉะนั้นการที่จะปลูกอะไรสักอย่างนะคะสำหรับการมีพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นรายได้เสริมนะคะ ก็ มีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ดิฉันลองคิดดูเล่นๆค่ะว่าถ้าไม่มีเงินเลยหรือว่ามีเงินน้อยมากนะคะในตอนนี้เนี่ยดิฉันจะทำอะไรดีถึงจะมีเงินขึ้นมาติดตัวได้บ้างนะคะก็พอคิดได้ดังนั้นก็เลยเดินไป เก็บอัญชันใส่ถุงนะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ซึ่ง พอถึงวันเสาร์เนี่ยดิฉันก็จะไปขายของสิ่งละอันพันละน้อยต่างๆที่มีอยู่ในสวน จากนั้นดิฉันก็เอาอัญชันสดที่แช่ตู้เย็นไว้เนี่ยออกมาใส่ถุงนะคะมัดปากถุงวันแรกเนี่ยใส่ถุงได้2ถุงนะคะแล้วก็วันที่2เนี่ยเก็บได้มากหน่อยเก็บแล้วใส่ได้5ถุงนะคะ2วันเนี่ยพอเอาไปขายเนี่ยรวมกันได้เป็นเงินสดมา165 บาทนั่นหมายความว่าเงินก้อนนี้นะคะที่ได้มาจากอัญชันเนี่ยก็คือ ไม่มีต้นทุนเลย ส่วนที่บอกว่ามันไม่มีต้นทุนเลยนั้นก็คือมันเป็นอัญชันที่ดิฉันไม่ได้ปลูกนะคะแต่ว่ามันเป็นการปล่อยให้เมล็ดแก่แห้งแล้วก็ร่วงหล่นสู่พื้นแล้วมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะทีนี้ก็เลยมาคิดต่อเล่นๆว่าถ้าจะปลูกให้มากขึ้นหรือจริงจังขึ้นเนี่ย เราจะต้องหาซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วมันจะมีต้นทุนของเมล็ดพันธุ์มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ ดังนั้น หลังจากคิดแล้วเนี่ยดิฉันก็เลยไปหาข้อมูลต้นทุนของเมล็ดอัญชันนะคะจากในแอปของ Lazada จำนวน 3 เจ้าด้วยกันค่ะมีราคาตามรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร้านแรกนะคะจำนวนเมล็ดอัญชัน200เมล็ดในราคาขายอยู่ที่85บาทมีค่าส่ง44บาทรวมเป็น129บาทนะคะคิดหารเป็นต้นทุนต่อเมล็ดเนี่ยอยู่ที่ 0.645 สตางค์นะคะ และร้านที่2นะคะให้จำนวนเมล็ดอัญชัน200เมล็ดต่อราคา150บาทมีค่าส่ง44บาทรวมเป็น194บาทคิดเป็นต้นทุนต่อเมล็ดอยู่ที่97สตางค์ค่ะ และร้านที่3นะคะจำนวนเมล็ดอัญชัน50เมล็ดราคาอยู่ที่25บาทมีค่าส่ง44บาทรวมเป็น69บาทคิดเป็นต้นทุนต่อเมล็ดนะคะอยู่ที่1บาท56สตางค์ค่ะ และจากข้อมูลของต้นทุนเมล็ดอัญชันที่มีอยู่ในแอป Lazada นี้นะคะแต่จริงๆเราก็มีเมล็ดอัญชันอยู่ในสวนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นพันธุ์อะไรยังไงนะคะรู้แต่ว่ามีทั้งแบบดอกชั้นแล้วก็แบบดอกกลีบเดี่ยวสมมติว่าถ้าเราเอาต้นทุนของเงินจำนวน165บาทนะคะไปซื้อแบบที่เราพอซื้อได้ก็คือซื้อ50เมล็ดนะคะอยู่ที่69บาทเนี่ยมาเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะคะปลูกและขายแบบเก็บดอกสดแล้วก็เอามาตากแห้งขายแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไปแปรรูปรวมทั้งขายเป็นเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ไอเดียนะคะเกี่ยวกับอัญชันที่หลังจากให้ข้อมูลเพื่อนๆมา5คลิป5 EP แล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวฉันจะลองทำเป็น ตัวอย่างนะคะเป็น case study ให้เพื่อนๆได้ ลองดูกันนะคะว่าสามารถที่จะไปปรับใช้แล้วก็เกิดประโยชน์ได้จริงๆหรือเปล่านะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดถูกใจแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ